สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั้งส่วนกลางและภูมิภาคได้รับรางวัลผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงที่มีคุณภาพของประเทศไทยที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก พลอากาศโทธนพันธ์ หร่ายเจริญ กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เป็นประธานประกาศรางวัล NBTC Quality Radio Broadcasting Award ประจำปี 2567 เพื่อมอบรางวัลและเกียรติบัตรแก่สถานีวิทยุกระจายเสียงที่ผ่านการคัดเลือก ผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงที่มีคุณภาพระดับเขต ระดับภาคและระดับประเทศ ซึ่งถือเป็นการประกาศรางวัลครั้งแรกของประเทศไทย โดยมีผู้เข้าร่วมรับรางวัลและเกียรติบัตร 105 สถานี จากผู้เข้าร่วมการประเมิน 2,505 สถานี แบ่งเป็นระดับเขต 85 สถานี ระดับภาค 15 สถานี และระดับประเทศ 5 สถานี โดยระดับเขตสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้รับใบอนุญาตกรมประชาสัมพันธ์ ได้รับรางวัล ประกอบด้วยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยภาคภาษาอังกฤษกรุงเทพมหานคร สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ราชบุรี อำนาจเจริญ ชัยภูมิ และนครศรีธรรมราช สำหรับรางวัลผู้ประกอบกิจการระดับภาค สาขาผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ และประกอบกิจการกระจายเสียง 6 สถานี โดยในเครือกรมประชาสัมพันธ์ได้รับรางวัลได้แก่ สถานีวิทยุกระจายเสียงเมโทรไลฟ์กรุงเทพมหานคร สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดลำปางและจังหวัดชุมพร โดยนางสาวชนิสาชมศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมรับรางวัลในสาขาดังกล่าว